ทั้งสองตัวนะคะ คือดีแบบไม่รู้จะเทใจให้ตัวไหน ถ้าแพรเลือกซื้อได้ตัวเดียวจริงๆนะ แพรคงเทใจให้ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวไฮยาลูรอนสองตัวนะคะ ที่ดังมากๆเลย แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากว่าเราจะใช้ตัวไหนดีที่จะดีกับผิวแห้งที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Eucerin Hya First Serum แล้วก็ La Roche-Posay Hyalu B ไฟ เดี๋ยวเราจะขอพูดถึงเรื่องสารสกัดแบบเร็วๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับตัว Eucerin เนี่ยเขาจะมี hyaluronic acid เข้มข้นถึง สาม เท่า แล้วก็มีกลีเซอรีนด้วยนะคะ กลีเซอรีนนั่นแหละที่ทำให้ผิวนุ่ม แล้วก็มีเทคโนโลยี Jelly Lock ก็คือทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมลงผิวไว เบาผิว ไม่เหนอะแล้วก็ล็อกผิวให้แน่นเด้งอิ่มฟูตลอดยาวนานเลยนะคะ ซึ่งเขาเคลมเลยนะว่ามีแต่ Eucerin ที่ทำได้ ซึ่งตัวนี้คือเบาผิวจริงๆเลยเชื่อ ต่อมาตัว La Roche Hyalu B ไฟ สารสกัดของเขาก็คือไฮยาลูรอนเหมือนกัน แต่เขามาเป็นไฮยาลูรอนขนาดโมเลกุลเล็กกับใหญ่ เจ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวนะคะ ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ยมันจะซึมลงผิวได้ดีมาก ทำให้เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างล้ำลึก อันนี้มีสองโมเลกุลนะ แต่อันนี้มีเข้มข้นสามเท่า และนอกจากนั้นนะคะ Hyalu B ไฟ ชื่อเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีวิตามิน บี ห้า ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมปราการป้องกันผิวให้ผิวเราแข็งแรง มีมาเดคาโซไซช่วยปลอบประโลมฟื้นบำรุงผิว และที่สำคัญนะคะ La Roche ไม่มีไม่ได้ก็คือน้ำแร่จากฝรั่งเศสของเขามีอยู่ในตัวนี้ด้วย ก็จะช่วยลดการระคายเคืองผิว อันนี้ก็คือสารสกัดค่อนข้างแน่นเลย เดี๋ยวมาดูที่เนื้อสัมผัสของเขานะคะ เจ้าตัว Hya First Serum เนี่ย ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น First Serum ดังนั้นเนื้อเขาคือเบามากๆ เป็นเนื้อแบบเจลลี่เจลลี่นะ เบาแล้วก็สบายผิวมากๆ ทาปุ๊บซึมปั๊บ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ มีน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้แอลกอฮอล์สำหรับแพรนะ ค่อนข้างแรงนิดนึง เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้ซึมลงผิวไวไงสำหรับคนที่ไม่ชอบความมันเหนอะหนะคือตัวเนี้ยได้เลย แป๊บเดียวซึมลงผิวหมดละ เหมาะใช้เป็นตัวแรกเลยก่อนที่เราจะทาสกินแคร์ตัวอื่นๆเนี่ย มันเอาไปทาผสมกับตัวอื่นได้ง่ายนะคะ เนื้อสัมผัสเขาอะคือดีแล้วก็บางเบา ส่วนตัว Hyalu B ไฟ จะมีคนบอกเยอะว่าเนื้อเขาอะค่อนข้างเหนอะ เดี๋ยวมาลองให้ดูกันว่ามันมันเหนอะยังไง อันนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างเหนอะเหนอะหนึบหนึบนิดนึง มันไม่ได้เหนอะมากขนาดนั้น แต่ถ้าเทียบว่าเป็นเซรั่มนะคะ เจ้าตัว Eucerin เนี่ย เนื้อเขาจะเบากว่า ถามแพรนะ เนื้อสัมผัสอะแพรชอบตัว Hyalu B ไฟ มากกว่า ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆอะแพรว่าตัว Hyalu B ไฟ อะมันให้ความชุ่มชื้นแบบมากกว่า ให้ดูเทียบกัน เห็นไหมว่าฝั่งเนี้ย Eucerin มันจะหายไปเลย เบาหายไปเลย ส่วนเจ้า Hyalu B ไฟว์ เนี่ยมันยังเคลือบอยู่ที่ผิวเห็นไหม มันยังเกาะผิวอยู่ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละบนหน้าเรา ซึ่งแพรชอบมากเลยนะ แพรรู้สึกว่ามันทำให้หน้านุ่ม แล้วก็ใช้ตัวเดียวก็รอดนะคะ ไม่ต้องลงครีมหรือ moisture ตัวอื่นเลย แต่ Eucerin เนี่ยแพรอาจจะต้องลงครีมต่ออีกนิดนึง มาที่เรื่องของเหมาะใช้ตอนไหน แน่นอนว่าตัวนี้แพรจะเอาไว้ใช้ช่วงเช้า ทาเป็นตัวแรกก่อนที่จะลงเซรั่มหรือครีมบำรุงตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลย ไม่มีปัญหาเรื่องความเหนอะเลย คือสามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยอะถ้าคนที่ผิวแห้งอะแต่ด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลลี่นะคะ เห็นบางคนบอกว่ามันก็อาจจะไปทำปฏิกิริยากับตัวไหนสักตัวแล้วเป็นขุยได้อะอันนี้ก็ระวังนะ แต่แพรยังไม่เคยเป็น ส่วนตัว Hyalu B ไฟว์ แน่นอนแพรจะเอาไว้ทาก่อนนอนเท่านั้นนะคะ และก็จะไม่ได้ทาตัวแรกด้วย จะลงพวกน้ำตบเซรั่มตัวอื่นๆก่อน แล้วก็ค่อยมาปิดด้วยตัว Hyalu B ไฟว์ นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ถ้าสมมติว่าแพรไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศที่จะต้องเลือกสกินแคร์ไปแค่ตัวเดียวนะคะ แพรก็จะหยิบเจ้าตัวนี้ไปเลย เวลาขึ้นเครื่องบินนะ แพรก็คือทาตัวนี้ก่อน เพราะเวลาขึ้นเครื่องบินอ่ะผิวจะยิบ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 แห้งมากเลยนะคะทาตัวนี้ไปผิวมันก็ยังนุ่มอยู่ถือว่าช่วยได้จริงๆตัวนี้ ผลลัพธ์ของผิวนะคะ ก็ Eucerin เนี่ยมันจะให้ผิวที่ชุ่มชื้น อิ่มฟู feeling ตอนทาคือดี เพราะว่ามันเป็นเนื้อเจลลี่แล้วมันลื่น มันเบาผิว มันซึมไวไม่เหนอะมันสบายผิว ถ้าใครที่ชอบความเบาสบาย ก็คงต้องเทใจให้ตัวนี้แน่นอนค่ะ ความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงของผิวเนี่ยให้เท่าๆกันเลยนะ ผิวมันจะดูแบบว่าเด้งๆ ดูอิ่มน้ำนะคะ ส่วนตัว laroche นะคะ อันนี้คือมันคือนิยามของคำว่าผิวอิ่มฟู คืออิ่มฟูจริงๆ ชุ่มชื้นอิ่มน้ำ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยตึงกระชับด้วย รู้สึกว่ามันไม่ได้เติมน้ำให้ผิวอย่างเดียวนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากผิวแห้งนะ ไม่ใช่ริ้วรอยที่เกิดจากวัยนะคะ ริ้วรอยแบบริ้วเล็กๆที่แบบเวลาเราผิวแห้งลอกมากๆอะไรเงี้ย มันจะเป็นรอยๆขึ้นมา ใช้ตัวเนี้ยพอผิวมันอิ่มน้ำอ่ะมันตึงขึ้นมา แล้วมันก็จะดูแบบเด็กลง ทั้งสองตัวนะคะ คือดีแบบไม่รู้จะเทใจให้ตัวไหน ถ้าแพรเลือกซื้อได้ตัวเดียวจริงๆนะ แพรคงเทใจให้ laroche นะคะ เพราะว่าก็คือตัวเดียวมันมันจบกว่านะ แต่เจ้าตัว Eucerin อะจะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่นะ คืออันนี้ก็ขวดที่สองแล้วเหมือนกัน อันนี้เอามาทาเป็นตอนเช้าเลยค่ะ เพราะ Hyalu B ไฟว์ อะทาตอนเช้าไม่ได้จริงๆ มันหนืดเกินไป ก็เลยต้องมีตัวนี้ไว้เหมือนกัน เพื่อเอาไว้ทาในวันที่แบบเราอยากทาสกินแคร์ออกจากบ้านเลย อะไรแบบนี้มันตัวนี้มันเหมาะกว่า ทั้งสองตัวมีน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์ทั้งคู่ แต่แพ้ใช้ก็ไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ อยากให้ทุกคนอ่ะก็ลองทดสอบก่อนก็ได้นะ เพราะว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ก็ค่อนข้างแรงแล้วก็น้ำหอมก็ค่อนข้างแรงทั้งคู่เหมือนกัน ราคาสองตัวนี้คือใกล้เคียงกันมากๆนะคะ ตัว บี ไฟว์ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนตัว Eucerin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเลยนะคะ เราก็คงไม่ได้ซื้อราคานี้หรอก มันคงถูกกว่านี้นิดนึงอะผลลัพธ์ที่ใช้นะคะ ก็เป็นผลลัพธ์จากการที่แพรใช้คนเดียวนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าเป็นตัวที่เติมน้ำให้ผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีทั้งคู่จริงๆนะคะ คือกินกันไม่ลงเลยอะคู่เนี้ย ยังไงอะก็ลองตัดสินใจดูนะคะว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน เพราะว่ามันเหมาะกับการใช้คนละแบบนะคะ เนื้อมันก็ต่างกันแล้วสำหรับสาวๆผิวแห้งเนี่ยบอกเลยว่าสองตัวนี้ต้อง love แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้แพรด้วย ลาไปก่อนค่ะ